ถ้าตัวเครื่องอยู่ในสถานะแบบนี้นะครับผม จะมีสถานะไฟก่อนอื่นคุณลูกค้าต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ
Power off.
พอปิดเครื่องเสร็จปุ๊บไฟตรงนี้ จะไม่มีแล้ว ให้คุณลูกค้ากด2ปุ่มได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนะ
Power off.
จะเห็นว่าไฟเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะครับผม จากนั้นให้กดรูปบ้านค้างไว้
出厂电量控制开始。
พอมันพูดภาษาจีนเสร็จปุ๊บ แล้วก็จากนั้นตัวไฟอะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
网络连接失败，请关机重试。
แล้วก็กดปิดเครื่องครับ
Power off.
พอปิดเครื่องเสร็จปุ๊บให้เราเปิดเครื่องอีกทีหนึ่งครับผม แล้วลองกดเริ่มทำงานดู
Global Clean Start.
โอเคครับ